ทำปลาส้มทอดทำยังไงไปดูกันครับ ก่อนอื่นต้องกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามด้วยนะครับ
บั้งทุกตัวนะจ๊ะ
ครับบั้งเสร็จแล้วเป็นแบบลักษณะนี้นะครับผม
นำกระเทียมมาใส่ครกตำค่ะ ตำกระเทียมนะคะไม่ต้องเตะนะ เกียดค่ะ เกลือนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ลงไปแล้วก็คลุกเคล้านะคะ เกลือตัวปลานะคะ แต่ถ้าเราจะกินเร็วเราก็ไม่ต้องใส่เค็มมากค่ะเค็มมากแล้วมันจะไม่เปรี้ยวนะคะ เวลาเราเอามาทอดนะคะ ตามด้วยกระเทียมค่ะ กระเทียมถ้าใส่เยอะก็จะดีนะคะ มันจะหอมแล้วก็จะทำให้เปรี้ยวเร็วนะคะ จะดีมันจะหอมแล้วก็จะทำให้เปรี้ยวเร็วนะคะ พอเข้ากันแล้วก็เอาข้าวลงไปเลยค่ะข้าวเหนียวที่เตรียมไว้นะคะ แต่ถ้ามันเยอะเกินเราก็ไม่ต้องใส่หมดก็ได้ ใส่พอประมาณแล้วแต่นะคะนี่ค่ะทำไม่ยากนะคะง่ายๆค่ะแล้วเราก็ถ้าเรากลัวจะเสียเราก็ไปใส่ในตู้เย็นไว้ก็ได้ค่ะ กินได้หลายวันค่ะ เอามาทอดได้พอได้แล้วก็ไปใส่ตู้เย็นแช่ไว้นะคะ ทำแบบบ้านๆเลยค่ะ โบราณโบราณดั้งเดิมเลยนะคะ พอข้าวเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็ใส่โหลหมักไว้สัก2 คืนค่ะ เดี๋ยวเราเอามาทอดกันนะคะนี่ค่ะ ใส่โหลหมักไว้เลย ใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้ค่ะ ทิ้งไว้พักนึงแล้วก็ไปใส่ตู้เย็นไว้จะกินได้นานนะคะ ไม่เสียค่ะทำขายก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราเอาฝาปิดไว้ ทิ้งไว้2 วันนะคะ เดี๋ยวเราเอามาทอดกันค่ะ เดี๋ยวจะทอดให้ดูนะคะ ว่าน่ากินแค่ไหนค่ะ เอาฝาปิดไว้ค่ะ นี้หมักไว้ได้2 วันนะคะ แล้วเราจะเอามาทอดกันค่ะ ว่าจะอร่อยไหมคลุกแป้งด้วยค่ะกรอบนะคะเนี่ยพลิกซ้ายพลิกขวานะคะ แล้วก็ใส่กระทะทอดค่ะไฟไม่ต้องใส่กระทะเดือดแล้วก็เอาตัวปลามาคลุกกับแป้งกรอบค่ะ ข้างนึงเหลืองก็พลิกนะคะกับปลาค่ะนี่ค่ะ ตัวปลาจะแข็งน่าทานมากเลยค่ะนี่ค่ะ
เขาเรียกอะไรนะ
ปลาส้มค่ะปลาส้มจืดนะคะ ทำทานได้เลยนะคะอยากรู้ว่าอร่อยหรือไม่ลองทำตามกันดูนะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ หมักไว้2 วันค่ะ